พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังในรายการพุทธแบบเซน เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านปริศนาธรรมหรือโกอานหรือกงอันนะครับ วลีธรรมเพื่อกระตุกจิตกระชากใจตามแบบชาวพุทธเซนนะครับ ซึ่ง เป็นวลีสั้นๆที่ผมได้รวบรวม จากหนังสือหลายๆเล่มนะครับ ที่กำลังจะอ่านต่อไปนี้ก็เป็น หลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ฮวงโป ปรมาจารย์ฮวงโปนะครับ ซึ่งก็ท่านก็ได้ ปรมาจารย์ฮวงโปท่านก็ได้ มีหลักธรรมคำสอน ซึ่งผมก็ได้รวบรวมมาเป็นข้อๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ ตอนที่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้านะครับต่อจากหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เมื่อวานนี้นะครับ โดยจะเริ่มต้นที่ข้อเจ็ดร้อยสิบเก้า เจ็ดร้อยสิบเก้านะครับการบรรลุธรรมของพระอานนท์ ตอนที่หนึ่งนะครับการบรรลุธรรมของพระอานนท์ตอนที่หนึ่ง เรายังไม่เห็น กันอีกหรือว่าทำไมเมื่อพระอานนท์ ได้ถามพระมหากัสสปะ หรือพระมหากัสสปะว่า พระพุทธองค์ซึ่งโลกบูชา ได้ทรงมอบหมายอะไรให้อีก พร้อมกับจีวรทอง พระมหากายปะหรือกัสสปะจึงร้องขึ้นว่าอานนท์ เมื่อพระอานนท์ขานตอบอย่างฉับพลัน ด้วยความเคารพว่าอะไรครับ ดังนั้นท่านมหากัสสปะได้กล่าวต่อไปว่า ทิ้งเสาธงเสียที่หน้าประตูวัดเถิด ดังนี้แหละ ดังนี้นี่แหละคือนิมิตหมาย ที่พระมหากัสสปะหรือพระมหากัสสปะ ซึ่งก็คือพระสังฆนายกสายอินเดียองค์ที่หนึ่ง ท่านได้มอบพุทธกิจ ในการสืบทอดธรรมให้แก่พระอานนท์ นี่คือ ข้อที่เจ็ดร้อยสิบเก้าการบรรลุธรรมของพระอานนท์ตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปการบรรลุธรรมของพระอานนท์ตอนที่สอง ข้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบ ตลอดเวลายาวนานกว่าสามสิบปี ที่พระอานนท์คนฉลาด ปฏิบัติรับใช้ ตามพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า แต่เนื่องจากพระอานนท์เถระ เป็นคนรักการศึกษาหาความรู้ จากถ้อยคำและคัมภีร์มากเกินไป พระพุทธองค์จึงได้ทรงตักเตือน ด้วยการตรัสต่อพระอานนท์ว่า แม้เธอหมายถึงพระอานนท์นะครับเที่ยวแสวงหาความรู้อยู่ตั้ง พันวัน มันก็ยังทำประโยชน์ให้แก่เธอได้น้อยกว่า การฝึกฝน เรื่องทาง ทางนี้โดยเฉพาะ แม้เพียงวันเดียว ถ้าเธอไม่ฝึกฝนมันเธอก็จะไม่สามารถย่อยความรู้นั้นได้ เฉกเช่นไม่อาจจะย่อยได้แม้แต่น้ำหยดเดียว นี่คือข้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับการบรรลุธรรมของพระอานนท์ ซึ่งเป็นคำกล่าวของปรมาจารย์ฮวงโป ต่อไปข้อเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ จิตคือพุทธะคือภาวะแห่งการสิ้นสุดแห่งความคิดปรุงแต่งทั้งปวง เมื่อเธอหยุดการปลุกเร้าความคิดปรุงแต่ง และหยุดการคิดค้นในเรื่องที่ว่าด้วยความมีอยู่และความไม่มีอยู่ ความยาวและความสั้นคนอื่นหรือตัวเอง ผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำ รวมทั้งเรื่องอื่น ทำนองนี้เสียให้หมดสิ้นเท่านั้น เธอจะพบว่าจิตของเธอเอง เป็นพุทธะโดยแท้จริง ตลอดถึงเธอพบว่าพุทธะคือจิตโดยแท้จริง อีกทั้งพบว่าจิตเป็นสิ่งที่คล้ายกับความว่าง เพราะฉะนั้นจึงมีคำจารึกไว้ว่าธรรมกายหรือกายสูงสุดของพุทธะ อันแท้จริงนั้นคล้ายกับความว่างหรือสุญญตา นี่คือข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปข้อสองร้อยยี่สิบ สองนะครับ มิควรแสวงหาสิ่งอื่นใด ตอนที่หนึ่งนะครับ ขอให้เธออย่าแสวงหาสิ่งอื่นใด แม้แต่การใช้ความ คิดเพื่อแสวงหาพุทธะ หรือแม้แต่จะแสวงหาความว่างแห่งจิต มิฉะนั้นแล้วการแสวงหาของพวกเธอ ก็จะจบลงด้วยความเศร้า แม้พวกเธอจะบำเพ็ญบารมีทั้งหก คือปารมิตาทั้งหกได้แก่ทานศีลขันติวิริยะสมาธิและปัญญา ตลอดกับ เป็นอันมาก เท่าจำนวนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา รวมทั้งวัดปฏิบัติอย่างอื่น ที่จะทำให้ได้ตรัสรู้อีก ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ตาม พวกเธอก็ยังอยู่ไกลจากจุดหมายปลายทาง นี่คือข้อเจ็ดร้อยยี่สิบสอง มิควรแสวงหาสิ่งอื่นใด ตอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดร้อย ยี่สิบสาม มิควรแสวงหาสิ่งอื่นใด ตอนที่สองนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ทำไมเล่าเพราะว่าการทำเช่นนั้นเป็นการสร้างกรรมไม่หยุด และเมื่อกุศลกรรมที่ได้สร้างขึ้นนั้นหมดอำนาจลง พวกเธอก็จะกลับไปกำเนิดในภูมิอันต่ำอีก ด้วยเหตุนี้เองจึงมีคำจารึกไว้ว่า สัมโภกายหรือกายเสวยสุขอย่างพุทธะ มันไม่ใช่พุทธะที่แท้จริง หรือผู้ประกาศธรรมก็จะไม่ใช่ นี่หมายความว่ารูปแห่งพุทธะในอุดมคติหรืออย่างในโลกของพระเจ้าก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่มีจริง นี่คือข้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบสาม มิควรแสวงหาสิ่งอื่นใด ตอนที่สองนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นข้อที่หกและเป็นข้อสุดท้าย ที่ผมจะอ่านในวันนี้นะครับ ข้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เพียงรู้จักธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตเพียงรู้จักธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตนะครับ เพียงแต่เธอรู้จักธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของเธอเองเท่านั้น ซึ่งในธรรมชาตินั้นไม่มีทั้งตนเองและผู้อื่น แล้วเธอก็จะเป็นพุทธะองค์หนึ่ง พึงระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า ไม่มีคนรู้แจ้งเห็นจริงไม่มีคน ที่ยังไม่โง่อยู่ และไม่มีแม้แต่ความหลงลืมไม่สัมปดี กระนั้นแม้ว่าทุกสิ่งจะปราศจากความมีอยู่และปราศจากความเป็นวัตถุตัวตนก็ตาม พวกเธอก็ต้องไปคิด พวกเธอต้อง ไม่คิดไปในทำนองที่ว่าไม่มีสิ่งใดที่มีอยู่ และแม้ว่าสิ่งทั้งหลายมิใช่สิ่งที่ไม่มีอยู่ พวกเธอก็ต้องไม่คิดไปว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีอยู่ นี่คือ ข้อที่เจ็ดร้อยยี่สิบสี่เป็นข้อสุดท้ายนะครับ หรือข้อที่หกสำหรับวันนี้นะครับเอาละครับ ทั้งหมดที่อ่านมานี้ก็ ถือว่าเป็น โกอานหรือปริศนาธรรม ซึ่งรวบรวมเรียบเรียงมาจาก สูตรของฮวงโปนะครับสูตรของฮวงโปหรือคำสอนฮวงโปนะครับ ซึ่งผมก็ได้รวบรวมมาเป็นข้อๆนะครับ วันนี้ก็ ขอ จบเพียง ข้อ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่เพียงรู้จักธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตนะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่อข้อเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ข้อเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับที่ชื่อว่าทุกสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็นมายา ทั้งหมดที่อ่านมานี้คงจะไม่ต้องอธิบายขยายความกันอีกแล้วนะครับ เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะ สลับซับซ้อนหรือ เป็นสิ่งเป็นคำพูดที่เข้าใจได้ยากนะครับ ท่านพูดท่านวงโพพูดรัดสั้นตรงไปตรงมากระจ่างแจ้งชัดอยู่แล้วนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ เช่นเดิม หากท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยเกิดความไม่เข้าใจเกิด ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดความเห็นกับกับผมนะครับ อาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็ติดต่อผมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ